สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาสับไก่ค่ะ ไทยรัฐย่างไก่สองตัวนะคะไทยรัฐก็เลยจะมาสับไก่ ให้มันเสร็จให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้ไทยรัฐย่างไก่ อืมจะสับไก่ไม่กี่นาทีนะคะเมื่อกี้สับไปแล้ว หนึ่งตัวค่ะ ลงไปอีกช่องนึงแล้ว ไทยรัฐจะสับแบบรวดเร็วเลยเนาะ ตั้งใจมาสับไก่เห็นไทยรัฐไหม ที่สำคัญต้องเห็นไทยรัฐเนาะ <laughs> ไม่ใช่เห็นไก่นะ <laughs> เราเห็นกันด้วยกันทุกวันค่ะ สับไม่เป็นหรอกนะคะ จะเริ่มสับตรงไหนดีก่อน สับ สับชิ้นใหญ่ๆค่ะเราไม่ได้สับขาเออ ใช่ไหม เอาอย่างนี้เลย ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้ เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย จะสับไม่กี่นาทีเอาเร็วๆเลยเนาะ ฮัลโหลเอาลูกก็ได้หลบ เปิดประตูเข้ามาพอแม่บอกว่าฮัลโหลรีบหลบ เฮ้ยลูก แม่กำลังจะเสร็จแล้วค่ะ อีกหน่อยนึง ไก่ยังอุ่นๆอยู่นะคะเนี่ยไทยรัฐย่างก่อนที่ลูกจะกลับถึง บ้านนะคะเพราะว่าเขานั่งรถสองต่อเนาะไปเรียนหนังสือ พอเขากลับมาเราก็เขาอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เห็นเปิดประตูเข้ามาในครัวเมื่อกี้ เห็นไหมคะเห็นไก่ไทยรัฐไหมถ้าจะทำไม่นาน อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ จะทำแบบจรวดเลย ตูดไก่กินไม่เป็นค่ะ แต่ก็เอาไว้เนาะให้มันมีก้นมีตูดมีหัวหัวไม่มีหัวไม่มี โอเคมันเยอะเกิน เพราะพรุ่งนี้ไทยรัฐต้องทำงานเยอะหน่อยไทยรัฐย่างสองตัวไปเลย เพราะว่า ลูกมาจากโรงเรียนก็ได้กินเลยอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายดี ย่างทีนึงก็ย่างมันสองตัวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งตั้งใจมาสับไก่ให้เบิ่งได้นี่ค่ะ เบิ่งแต่อันเบิ่งแต่กล้องเจ้าหน้าก็สับมือเจ้าของ ได้ไก่เพิ่มได้เนื้อเพิ่มอ่ะนะคะแต่ไทยรัฐ กะดูแล้วว่าสับไม่ถูกมือ บางทีไทยรัฐก็ ดูกล้องแล้วก็สับสับอย่างนี้ค่ะ ดูแล้วก็สับแต่กะถูกอยู่ ไม่กี่นาทีจริงๆค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเละตุ้มเป๊ะ ไม่เป็นไร ได้แล้วได้แล้วค่ะได้โชว์อยู่ ไก่ย่างไก่ย่าง ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว โอ้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มาเช็ดหน่อย เช็ดนี่หน่อย เราจะมาโชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะไก่กำลังอุ่นต้องปล่อยให้ไก่มันเย็นนั่นแหละที่จริงแต่ว่า ลูกกลับมาแล้วก็ได้กินเลย มันจะได้ ทำสวยอย่างเขาเรียกเนาะค่ะ ถ้าเราปล่อยให้ไก่มันอุ่นหรืออย่างหมูมันเราเราทำเสร็จใช่ไหมคะ เราต้องปล่อยให้มันเอ่อเขาเรียกอะไรอะ เย็น ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันค่อยจะสับสวยอย่างหมูกรอบอะไรก็เหมือนกันแหละ มาดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนจะดูใกล้ๆให้โชว์ทีละนิดก่อนได้ไหม อันนี้สับเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งสับเสร็จโอเควันนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนปกติไม่ค่อยชอบใส่ แต่ วันนี้ก็อยากใส่ ปกติถ้าไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนทำกับข้าวนะคะ ไม่ชอบไม่รู้เป็นไง สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ให้ดูไก่รัดมันจะได้ไม่หลายนาที นี่ค่ะมาโชว์ย่างไก่สับไก่แป๊บเดียวนี่ก็มาโชว์นะคะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะเพราะมันเป็นไก่สองตัวค่ะแล้วไทยรัฐก็ต้มต้มไข่เก่าไทยรัฐเอามาซ้ำเอามาซ้ำเอามากินซ้ำนะคะของเก่าๆลูก ผักไทยรัฐก็ไม่มีอะไรแล้วก็ อันนี้ไข่เข่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเคยกินบ่ไข่เข่า กับน้ำจิ้มอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยมันเข้ากันกับน้ำจิ้มลูกชายชอบถ้าสมมติทำอ่า เขาเอื้นอย่าง ย่างไก่เนาะ กินก็ตำมะฮุ่งกับเขาค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ตำส้มตำเพราะว่าตำ เมื่อวานก่อนแล้วเนาะบ๊ายบายนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะ